สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ จากเพจ VG card shop ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พบกับไลฟ์ของ VG card shop ไม่ใช่ไลฟ์นะ ก็เป็นคลิปรีวิวของใหม่นะ วันนี้พี่แอร์อยู่กับของใหม่กับ D-VS02 และ NBT 03 นะคะ ของใหม่ที่เพิ่งออกมาวันนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นชุดเสริมของ Vanguard นะ เสริมของการ์ดภาค V นะคะ เสริมทั้งหมด 12 clan ด้วยกันเลยนะ ทั้ง Angel Feather Shadow Paladin Gold Paladin นุบาทามะ ทาจิคาเซ โนวาแกปเปอร์ ลิงโจ๊กเกอร์ ดาร์คอิเล็กคูล่า เกียร์โคนิเคิล แกนบู เกรทเนเจอร์ เนโอเนกตา และการ์ด reprint กับการ์ด special ด้วยนะคะ ก็เสริมได้ 12 clan เลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกัน 1 ลังเต็มๆนะ ก็เปิดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ เดี๋ยวเอามาให้ดูว่า 1 ลังที่พี่แอร์เปิดได้อะไรออกมาบ้างนะคะ แล้วก็ของที่ออกมาพร้อมกันวันนี้นะ ก็จะเป็น NBT 03 นะ เป็นชุดเสริมแวนบัดดี้ไฟโอเวอร์ได <laughs> ไม่ใช่ บัดดี้ไฟนิวได ก็เป็น Dungeon World Magic World Dragon World แล้วก็ Danger World มีอื่นๆอีก 5 ใบด้วยกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวทำให้อีกคลิปหนึ่งนะ เปิดกัน 1 ลังเต็มๆ เช่นกัน ถ้าน้องอยากรู้แล้วว่ากล่องนี้จะมีอะไรบ้าง จะเก่งขนาดไหนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์นะคะ แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ้งกี้ข้างๆ Subscribe นะคะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลย ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย นี่เปิดออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เปิด1ลังเต็มๆให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะ เดี๋ยวมาดูการ์ดในกล่องก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ก็มีของเสริมภาค V เก่งๆมาเยอะเลยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ Liberator เพลิงสีคราม Prominent Core นี่เป็นการ์ดฟอยล์หน้ากล่องนะคะ เป็นฟอยล์เคลือบปกตินะ โอเค ต่อมาเป็น Prophecy Celestial Remiel เป็นของ Angel Feather Candle Celestial Sariel นะคะ ก็มี clan ละ 5 แบบเนาะ ก็คือมีการ์ดใหม่ 4 แบบ แล้วก็การ์ด reprint 1 แบบทุก clan เลยนะ ต่อมากันที่ Spice Celestial Jophiel Transcend Divider Cassiel แล้วก็ Shadow Paladin กับ Revenger Raging Form Dragon Revenger อาพรทมินทาทู Revenger เกาะทมินลินเนา และ Astral Chain Dragon นะคะ เป็น Shadow Paladin เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วของ Angel ไม่มีหรอ อ๋อ มีแล้ว โอเค ก็คือมีการ์ดใหม่ 3 แบบ แล้วก็มี heal เกรด3ให้ทุก clan เนาะ heal เกรด3ก็น่าจะ skill เดียวกันเนาะ เซตเดียวกับที่ออกมากับ DVS 01 แล้วเนาะ โอเค ก็ skill เดียวกันเลยของทุก clan นะคะ ไม่ให้น้อยหน้ากันไป ต่อมากันที่โกพาลาดินกับ Liberator แห่งราชวงศ์ฟารอน Liberator นักล่าที่รวดเร็วโจเซฟ คาลิตี้วิงดราก้อน นุบาทามะกับเซียนดาบไร้พ่ายไดโฮซัน ปรมาจารย์ดาบผู้ชนะต่อเนื่องโฮซัน เจ้าวิทยายุทธแห่งการตัดผ่าโฮซัน และอสูรมังกรนินจามุเมียวคองโกนะ ต่อมากันที่ทาจิคาเซะกันบ้างกับมังกรบรรพกาลสไปโนไดเวอร์ มังกรบรรพกาลไดโนคลาว มังกรบรรพกาลอิกัวโนก๊อก มังกรทนทายาท เทนาซิท็อป แล้วก็โนวาแกปเปอร์อย่าง Ultimate Riser Mega Flare Ultimate Riser Dual Flare ลับโทเรียไลเซอร์ มังกรหมัดเหล็กฟิโอดราก้อน และลิงโจ๊กเกอร์กับ Star Vader Infinite Zero Dragon Star Vader Colony Maker Star Vader แห่งประตูคุกพัลลาเดียม Oblivion Quasar Dragon แล้วก็ Dark Irregular นะกับ Blade Wing Reggie Blade Foresight Bestial Squisher Cuticle Defender Favia และเกียร์โคนิเคิลนะกับมังกรการอวกาศโคนอสคอมมานด์ดราก้อน สตีมไนท์คาริบุม สตีมสการาจีจี และไทม์แท็กกิ้งดราก้อนนะ แล้วก็ของแกนบูกันบ้างกับขุนนางโจรสลัดหนุ่มพิโนนัว โจรสลัดสาวพิโนบรัน เบนชีผู้เดินได้ใต้ท้องทะเลวิเบนชีรอบนี้ออกมาแบบน่ารักนะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เบนชีผู้ล่องทะเล แล้วก็เกรทเนเจอร์นะ กับศาสตราจารย์กิติมศักดิ์ชานัว คอมพาสไลออน แท็ปปิ้งแคท มังกรผู้มากความสามารถ เอ็กซ์เลล่า แล้วก็เนโอเนกตาทหารเสือแห่งดอกพลับพลึงแดงเวรา ทหารเสือแห่งดอกกล้วยไม้ซาอุน ทหารเสือแห่งดอกบัวลูด สาวน้อยบุปผาแห่งชิงซิน ฟิโอเลนซา แล้วก็แองเจิลฟีเทอร์นะกับ ฟานาติกเซลาฟกาวิเอลเอเดน โอ้ Angel Feather อ๋อ Angel ไม่มีให้ อ๋อ ถูกแล้วนี่เนาะ ก็คือ เฮ้ย ทำไม Angel มันหลุดมาตรงนี้ล่ะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้คือการ์ด reprint นะ ก็คือ อันนี้คือครบ 12 clan แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นการ์ด reprint ออกมาให้นะ อันนี้ก็เอเดนนะ แล้วก็ Dragon Principal Mofesa นะ ของ Shadow นะ บางใบนี่พี่แอร์คิดว่า reprint ออกมาให้ดีเลยนะ เป็นใบหายาก แต่บางใบนี่คือยังมีของอยู่เลย ไม่รู้จะ reprint ออกมาทำไมนะ เนี่ย อย่างโมเฟซ่านี่เป็นใบหายากหาไม่ได้แล้วเนาะ VSS 01 นี่ reprint ออกมาได้ใช้เลย อสูรทองคำ เซรามี่แฟร์ วิทยา ราชตามาน ชิรานุยรินเนะ ราชาไร้เทียมทาน กัตโทนี่ เนบิลอส Universe S Bustard เดสตาเวเดอร์ Chaos Universe ผู้ฉีกกระชากความมืดนิรันดร เบลดามาออส มังกรการอวกาศ เฮโทรลาวดราก้อน พีน้อยจักรพรรดิยักษ์ บิ๊กโอบาไดอา มังกรสัพพปัญญาบาราอูน และทหารเสือผู้พิทักษ์สายสัมพันธ์ แอนเทโรเนาะ อันนี้ก็เป็นการ์ดในกล่องนะคะ แต่ละกล่องก็เหมือนกันเลย แล้วก็มีการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องนะ แต่ละกล่องไม่เหมือนกันนะคะ สุ่มจากทั้งหมด 14 แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูกันว่าได้อะไรกันบ้างนะ ก็อันนี้สุ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเปิดมาแล้ว 1 ลังเต็มๆนะคะ ก็มีการ์ดพิเศษอย่าง Revenger Raging Form Dragon นะ อันนี้ก็เป็นการ์ดฟอยล์นูนไหม เหมือนจะนูนหรือไม่นูน มันดูแบบไม่ชัด นูนแบบไม่ชัด ถ้าเป็นตัวอักษรตรงนี้นูน ถ้าเป็นตัวนี้ก็นูนเหมือนกันเนาะ เออ เป็นฟอยล์นูน ฟอยล์นูน full art แล้วก็มีปั๊มทอง Shadow Paladin กับขอบทองนะ เออ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะคะ นี่ตัวหนังสือก็คือมีแบบเคลือบทองมาด้วยนะคะ นี่ กล่องนี้ใบ เอ้ย ไม่ใช่ ใบนี้ก็คือเปิด1ลังนะ ได้มาใบเดียว ใบเดียวเลย1ลังต่อ1ใบ แต่ว่าลังอื่นเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะ rate ประมาณนี้หรือเปล่า แต่ว่าลังนี้สำหรับที่พี่แอฟเปิดคือเท่านี้นะ Revenger Raging Form Dragon แล้วก็มีมังกรการอวกาศ Chronos Command Dragon นะ ก็คอนเซปต์เดียวกันนะคะ ก็คือฟอยล์นูน full art อันนี้เป็นปั๊มสีม่วง แล้วก็มีขอบสีม่วงเกียร์โคนิเคิลตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สวยงามน่าสะสมน่าใช้มากๆเลย แล้วก็มีการ์ดธรรมดาด้วยก็คือเป็นฟอยล์นูน full art ปกตินะ กับมังกรการอวกาศ Chronos Command Dragon นะคะอันนี้ได้2ใบนะ หลังๆได้2ใบ นี่คือเปิด1ลังเนาะ แล้วก็ Ultimate Riser Mega Flare นะคะอันนี้ของ Nova Gapper อันนี้2ใบ Prophecy Celestial ลามิเอลนะคะ เลมิเอลเนาะนี่ได้2ใบเช่นกัน ทหารเสือแห่งดอกพลับพลึงแดงเวร่าอันนี้ได้มาใบเดียว Liberator เพลิงสีขาม Prominent Core อันนี้ก็ได้มา2ใบ ขุนนางโจรสลัดหนุ่มพิโนนัวอันนี้ได้มา2ใบ เบลดวิงเลจี้อันนี้ได้มาใบเดียวเนาะ มังกรบรรพกาลสไปโนไดเวอร์2ใบ ศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ชานัว2ใบ เซียนดาบไร้พ่ายไดโฮซัน2ใบ Star Vader Infinite Zero Dragon 2ใบ แล้วก็ Revenger Raging Form 2ใบนะคะนี่อันนี้ก็คือ1ลังนี้เปิดได้เท่านี้นะก็คือมันมี12 clan เนาะเฉลี่ยก็คือ clan ละ2ใบแล้วก็มี2ใบที่ถูกดึงไปทำเป็นปั๊มทองก็เลยมี2แบบที่ได้อย่างละใบนะก็เฉลี่ยมาประมาณนี้เลย
Okay.
โอเคนี่ก็คือชุด D-VS02 นะคะชุดนี้นะชุดนี้คือที่ร้านจะมีขายทั้งแบบเป็นกล่องเต็มก็คือได้การ์ดทั้งกล่องนี้ที่เอาให้ดูกันแล้วแล้วก็มีการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องแต่ละกล่องได้ไม่เหมือนกันนะคะก็สุ่มจากทั้งหมด14แบบนี้ใครอยากได้แบบเป็นกล่องไปซื้อไปเปิดลุ้นเองก็ได้นะหรือว่าจะซื้อเป็นแบบแยก clan แยก clan อย่างละ4ใบนะคะก็คือ clan หนึ่งมี5แบบก็ได้ไปเลยแบบละ4ใบได้การ์ด reprint ไปด้วยก็มีเช่นกันหรือว่าการ์ดหลังกล่องสั่งซื้อแยกใบได้นะหรือว่าตอนนี้มีกิจกรรมเปิดประมูลให้ทาง VG Card Shop นะคะก็สามารถไปร่วมประมูลกันได้นะก็เริ่มต้นเพียง20บาทใบละ20บาทเท่านั้นนะคะก็ทางเพจ Facebook VG Card Shop นะก็เปิดประมูลให้ทั้ง Vanguard แล้วก็ Buddy Fight เลยนะทั้งหมด14แบบที่รีวิวไปการ์ดหลังกล่องทั้งหมดนะก็เอาไปลงให้แล้วใครอยากได้ไปไหนก็ไปร่วมสนุกกันได้ โอเคส่วน NBT 03 เดี๋ยวมาอีกคลิปหนึ่งนะคะก็เป็นคลิปเปิดลังเหมือนกันนะก็ใครอยากดูก็รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แอร์นะคะอ๋อแล้วก็ของทั้งหมดสามารถสั่งซื้อได้ทาง vgcardshop.com เลยสำหรับคลิปนี้พี่แอร์ต้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะบ๊ายบาย